อ่าเข้ามาถึงร้านพี่ลงแล้วนะครับ โอ้ด้านหน้า ปลาไปหมดแล้วอ่ะด้านหน้า โหมีสองร้อยห้าสิบด้วยไม่เห็นปลามาไม่ทันนะครับไม่รู้ว่าปลาประมาณไหนเนาะ สี่ร้อยก็ไม่มีสามร้อยห้าสิบก็ไม่มีนะครับ เหมือนจะขายไปหมดแล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่า มาถึงข้างในแล้วนะฮะ โอ้ราคาสามร้อยห้าสิบ หกร้อย สามร้อย ผมว่าน่าจะเป็นราคานี้นะสีเข้มกว่าเขาแต่ตัวปลาน่ะไม่อยู่แล้ว ด้านล่างพันสอง ฟลาวเวอร์ฮอร์น ลอกอ๋อครั้งที่แล้วลอกไม่เยอะขนาดนี้นะครับอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้ลอกอย่างเยอะเลยอ่ะ ด้านบนเขียนหมายเลขเจ็ดปลาไม่อยู่แสดงว่ามีพ่อค้าแม่ค้ามารับไปนะครับ อ๋อตัวนี้ขายไปแล้วด้วย อ่ะสามร้อยห้าสิบด้านล่าง เหลืออยู่สองตัวนะครับตัวนี้มันน่าจะเป็นห้องเบอร์หกโดนไปแล้วนี่ไม่ไม่เหลือแล้วนะฮะ ปลาลอก จี บี อ่าตัวนี้เหลือ ฟลาวเวอร์ฮอร์น นะครับสามร้อยห้าสิบบาท ถัดมา พันห้านะครับตัวนี้พันห้า เหมือนจะเป็น เอฟ หนึ่ง อ่าตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวเดิมก็คือตัวตู้นี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับถ้าเป็นตัวเดิมนะ ที่ผมใช้ขึ้นปกคลิปมา จริงๆเขาก็สวยอยู่นะครับแต่เขาเป็นเนื่องจากเป็นปลาตระกูลกัมฟาก็คือจะสวยตามไซส์ตามอายุนะครับ ใครที่รอได้ตัวเนี้ยเลี้ยงเล่นรอได้นะน่าจะสวยกว่านี้เยอะนะครับ เป็น two-tone นะครับ ก็คือแดงครึ่งตัวเหลืองครึ่งหลังนะครับ เหลืองช่วงหาง ด้านล่าง ราคาลงแล้วนะครับท่านใจท่านใดที่สนใจนะฮะ สำหรับเท็กซัสแดงลอกเคลียร์แล้วนะครับ ไซส์ใหญ่เลย ถัดมาเป็นไซส์หกร้อยไม่มีปลาแล้ว ห้าร้อยห้าสิบตัวนี้ทรงกระชับเลยนะครับ มุกทั้งตัว มุกปนแดงด้วยนะครับ ใช้ได้เลยตัวนี้ในสำหรับราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนด้านล่าง อ่าเห็นไหมนี่ยืนน้ำแล้วหนึ่งอาทิตย์ไม่กลัวคนแล้วนะครับ แต่ราคาเดิมนะพันสองตัวนี้สวยอยู่นะ
รู้หัว น้องปลา แววตาเมาไว้อยู่
อืม แต่ก็ยังหลบกล้องเหมือนเดิม <laughs> สองร้อยห้าสิบ Flower Horn นะครับ น่าจะเป็น short body นะ ทรงสวยตัวนี้ แดงมากด้วย Flower Horn short body สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ดูจากมุก โอ้โห หน้าลายนะ มุกขึ้นหน้าเลยนะ น่าจะเป็นลูก F นะครับ แต่เป็น F ประมาณสัก เอฟ สาม เอฟ สี่ อะไรโดยประมาณแบบนี้นะครับ
ดูลูกสาวที่เองมา ดู ที่หลังใช่ มาหก
ถัดมา หกร้อย นะครับ ตัวนี้หัวใหญ่มากเลย หกร้อย แล้วก็สามตัวนี้ สี่ร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็ในราคา สี่ร้อย ก็ใช้ได้นะครับ แดง แดงครึ่งหน้าเนาะ แดงครึ่ง ครึ่งหัว แล้วก็ตัวนี้ จะเรียกว่า flowerhorn ตาขาวแล้วกัน อ่า ตัวนี้ทรงกระชับนะครับ ทรงแบบ สั้นๆหน่อย
ไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่มีแอร์ส่วนตัวเรา
ข้างล่าง สามร้อยห้าสิบ เหลือสองตัว
ไม่ใช่
ตัวนี้อ่ะ <laughs> ผมจำได้ว่าเคยราคาดีนะครับ ตัวนี้เคยราคาเป็นพันเลยนะ แล้วก็หายไปพักหนึ่งกลับมานะครับ ปลายหางกำลังลอกนะครับ อ่า ผมให้ดูปลาลอก ที่โคนหางเริ่มลอกแล้วนะครับ ปลาตัวนี้มีเชื้อลอกนะฮะ กำลังลอกแล้ว ส่วนตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ ได้ไซส์ใหญ่เลยนะ ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ ถัดมา สามร้อยห้าสิบ ทรงออกกระชับหน่อยหนึ่งเนาะ เป็น flowerhorn ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไหนลูกอ่อนไปพร้อมกันมา
เอาเนาะ อาทิตย์นี้ก็ flowerhorn ตัวนี้ตาขาวเป็นกัมฟานะครับเนี่ย ก็ flowerhorn ตาขาวแล้วกัน จะเรียกไงดีอะ เอฟ สี่ เอฟ สาม เอฟ สี่ โดยประมาณนะครับ
ใช่เรียก power F
อืม ใช้คำว่า F ได้อยู่เนาะ
ใช่
อ๋อ นี่ คนขายบอกว่าเป็นปลาลูก F นะครับ ก็คือใช้คำว่าลูก F ได้อยู่นะ เอฟ สาม เอฟ สี่ แต่บางคนจะเรียก flowerhorn ตาขาว สามร้อยห้าสิบ ด้านบน มันเป็นปลาคอกเดียวกันใช่ไหมครับ มันใกล้เคียงกันหมดเลย
ใช่
อ๋อ คอกเดียวกันทั้งหมดเลย อ่ะ ตัวนี้ สี่ร้อย หัวดีหน่อย ต่อไปตู้กลาง สามร้อยห้าสิบ เหมือนกัน อ๋อ เรทราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะ ชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ ใกล้เคียงนะ มีความใกล้เคียง อ๋อ ชุดนี้ไม่ใช่ ชุดนี้นี่คนละชุด อันนี้ ห้าร้อย บาท อันนี้น่าจะเป็น เอฟ สอง เนาะ น่ะ เอ๊ะ ทำไมราคาไม่เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ราคาถูกต้องใช่ไหม
แต่
อ๋อ ราคาถูกต้องนะครับ สามร้อยห้าสิบ ตัวนี้ใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะขอสังเกตนิดนึงว่าทำไมถึงแตกต่างกันนะครับ
วันนี้ดูขายลูกค้าก่อน
อืม ถ้าดูโดยรวมก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับ แต่ให้ผมสังเกตที่ราคาเนาะ ราคาก็ทางผู้ขายเขาตั้งราคาไว้ตามคุณภาพปลานะครับ ก็ขออนุญาตบอกตรงนี้ก็คือเหงือกบุบนะครับ สองข้างเลย นี่น่าจะเป็นสาเหตุของการที่ราคาถูกนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงสวยงามอ่ะ ก็ ก็ไม่ ไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะครับตัวนี้ เนี่ยถ้าเทียบราคานะ ห้าร้อย ปลาสมบูรณ์นะครับ สามร้อยห้าสิบ เหงือกบุบนิดนึง แต่ว่ามุกสวยมากเลย เนื้ออมเหลืองด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ หกร้อย ปลาแดง เหมือนจะเป็น เอฟ หนึ่ง ด้วยซ้ำนะเนี่ย อันนี้ F อะไรครับ
น่าจะเป็น เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง เนาะ เออ เหมือนเป็น เอฟ หนึ่ง ด้วยซ้ำตัวนี้
หนึ่งหน้าหวาน
เอฟ หนึ่ง หน้าหวานเนี่ย คนขายบอก เอฟ หนึ่ง หน้าหวาน <laughs> หกร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นปลาในราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบ ผมก็จะเชียร์ short body แดง แดงแดงเลยนะ อุ้ย ไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบ ดิ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะตัวนี้หุ่นสมบูรณ์นะครับ short ไม่มีตำหนิ short ไม่ย่นไม่หักไม่งอนะครับ ถ้าใน ถ้าในราคานะตัวเนี้ยสวย ก็ไปลุ้นเรื่องหัวเอานิดหน่อยนะครับ แต่ผมว่าก็น่าจะใหญ่กว่านี้แหละ แล้วก็ถ้าเป็นกัมฟาก็เชียร์ตัวนี้เนาะ ท่านใดสนใจชอบกัมฟามุกนะครับ ตัวนี้สวย เริ่มไม่ค่อยกลัวคนแล้วนะ แต่ก็ยังมีความกลัวอยู่แต่ว่าอีกสักพักนะครับตัวนี้ ก็ครบหมดแล้วนะฮะ สำหรับอาทิตย์นี้ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ จะได้เข้ามาถ่ายให้ชมเรื่อยๆเนาะ สวัสดีครับ